คันนี้ประหยัดจากป้ายแดง สองแสนห้าหมื่น บาทกับ Nissan almera หนึ่งจุดศูนย์ วี แอล ตัวเทอร์โบคันนี้นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง กับไมล์เพียง สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ ราคาค่าตัว สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย บาทต่อเดือน ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มในตัวท็อปเลย ไฟหน้า Full แอล อี ดี นะคะ คันนี้กล้องรอบคันมีมาให้แล้ว กล้องถอยหลังมีมาให้แล้วนะคะ คันนี้เดิมๆจากโรงงาน ภายในเป็นเบาะหนังสีดำเดิมจากโรงงานมาให้เรียบร้อย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีน แอร์ดิจิตอลออโต้ คันนี้ประหยัดจากป้ายแดง สองแสนห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียว ใครกำลังมองหาอีโคคาร์เน้นประหยัดน้ำมันตัวนี้ได้ตัวใหม่นะคะ ปีใหม่ไมล์น้อย อย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Eco Car มือสองตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะตักอยู่ที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ของเรา ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังมองหานะคะรถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ที่นี่นะรับประกันรถสวยคัดคุณภาพเกรด เอ นะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเล่มชำรุดสูญหายกลับสีกอไม้ไม่มีอย่างแน่นอนนะ ใครกำลังมองหารถมือสองนะคะที่นี่ได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับพี่ๆที่ประวัติดีนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์อนุมัติไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมงกันไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ตักพามาพบกับรถอีโคคาร์เข้าใหม่อีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่ตักอยากแนะนำคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆกับ Nissan almera นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ ตัว วี แอล Turbo นะคะ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน หกพันแปดร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะพี่ๆ คันนี้ไมล์เพียง สองหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ทุกระยะเลย คันนี้นะคะ ประหยัดลงมาจากป้ายแดงแล้ว สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ป้ายแดงขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเลยนะคะ สำหรับคันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ ไมล์เพียง สองหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้น ข้างในสวยเกล็บมากเลยนะคะ ใครกำลังมองหาอีโคคาร์ไว้ใช้งาน คันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบแล้วนะคะ เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะเดี๋ยวตักพาดูออปชันว่าคันนี้มีออปชันอะไรมาให้เราบ้างนะคะสำหรับตัว Nissan almera คันนี้นะคะ มาในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ด้านหน้ามาพร้อมกับโลโก้นิสสันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเดิมไปใส่ครอบ คล้ายๆเป็นตัวรมดำ จริงๆมันเป็นตัวโลโก้สีโครเมียมนะคะ กระจังหน้าตัว V สีโครเมียมของเขานะคะ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถนะคะ ที่สำคัญตัวนี้ทำมาดีมากๆเลย ให้สังเกตไฟหน้าของเขานั่นเองนะคะ ไฟหน้านะคะ แอล อี ดี นะคะ Daytime แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ แอล อี ดี มาให้นะคะ ทั้งโคมเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามานะคะ คันนี้รอปรับสภาพ มีร่องรอยจะต้องเก็บงานนิดหน่อยนะคะ ไม่ใช่ อ่า ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทางร้านเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เหลี่ยมสันคมตัวรถขึ้นชัดเจน สี่สิบห้า องศาแบบนี้ถ่ายให้เห็นเลยว่า รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ การันตีได้เลย หากพี่ๆซื้อไปแล้วตรวจเจอนะคะ ทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ฝากระโปรงตัวรถเหลี่ยมสันคมขึ้นชัดเจนนะคะ ไม่มีร่องรอยบุบรักยิ้มใดๆนะ กระจกด้านข้างมาพร้อมกระจกแบบปรับพับเก็บไฟฟ้านะคะ มีกล้องรอบคันมาให้แล้วสำหรับคันนี้นะ กล้องรอบคันมีมาให้นะคะ ระบบกุญแจเป็น smart keyless มาให้เรียบร้อยนะคะอ่าสำหรับคันนี้ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มเลย คันนี้เป็นสีเทาดำนั่นเองนะคะ มาดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้างนะคะ คันนี้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ขนาดขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ คันนี้แม็กเดิมโรงงานขนาดขอบ สิบห้า นิ้ว ยางเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครกำลังมองหาอีโคคาร์ไว้ใช้งานสักคันนะคะ คันนี้ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ เน้นประหยัดน้ำมันทรงสวยต้องคันนี้เลย Almera นะคะ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะ ตัวนี้ได้ตัวท็อป วี แอล ด้วยนะคะพี่ๆ สนใจรีบติดต่อหาตักได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาดูด้านในกัน ภายในตัวนี้นะคะเป็นเบาะหนังคลุมโทนสีดำนะคะ ตะเข็บเดิมๆจากโรงงานเลย คันนี้เรื่องความปลอดภัยมีแอร์แบ็กทั้งหมด สี่ ใบนะคะ คือคู่หน้า สอง แล้วก็ที่เบาะของคนขับและผู้โดยสาร สอง นะคะ สำหรับคันนี้นะอ่าภายในประมาณนี้เลยนะคะ ภายในสีดำแบบนี้นะคะ ตัดด้วยสีครีมนะคะ ตรงนี้คอนโซลตรงกลางเป็นหนังสีครีมนะคะ เป็นเบาะสีดำนะคะ โครงสร้างต่างๆเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ถ่ายให้เห็นกันแบบนี้นะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขันไขนะคะสำหรับคันนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กิโลลิตรนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงอ่ะขออภัยค่ะ หัวน็อตแผงประตูไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ ได้เดิมๆจากโรงงาน สีเฉดเดียวจากโรงงานเลยนะคะ แผงประตูบุด้วยหนังนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ภายในบุด้วยหนังแผงประตูตรงนี้สีเดียวกับตัวรถมาให้เรียบร้อยแล้ว ตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะคะ ซีลเดิมจากโรงงาน สปอนเม็ดอาร์ขึ้นชัดเจนเลยนะคะสำหรับคันนี้การันตีได้เลย ไม่มีอุบัติเหตุจากด้านข้างอย่างแน่นอน เพราะว่าตัวนี้ ตักแจ้งไว้ก่อนเลยว่า ถ้ามันมีการกระทบกระเทือน ขออภัยค่ะ แล้วก็มีการชนนะ ตัวนี้เวลาเคาะขึ้นใหม่มันจะไม่กลมๆมนๆแบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้ได้ตะเข็บเดิมนะคะ โครงสร้างต่างๆเดิมนะคะนี่ สปอนเมตอาร์คชัดเจนแบบนี้ กลมๆมนๆแบบนี้ คันนี้ไมล์ สองหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะ ไล่มาเลย ไล่มาในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่เบาะด้านหลังนะคะ เรียบหรูดูแพงมากๆ เบาะหนังแน่นๆเดิมจากโรงงานแบบนี้แทบจะไม่ได้ใช้งานเลย ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เดินทางกัน สี่ห้า ท่านเนี่ยสบายๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ห้องโดยสารกว้าง หัวน็อตต่างๆ ไม่มีเก็บ ไม่มีแกะ ไม่มีขยับนะคะ ไม่มีขันไขใดๆนะ โครงสร้างเดิมๆเลย นี่ค่ะ ตะเข็บเดิมๆจากโรงงานซีลเดิมนะคะ ตัวล็อกเด็กมีมาให้เรียบร้อยแล้ว พี่ๆสังเกตนะ สีมันจะเป็นเฉดเดียวกันทั้งหมดนะคะ ของตัวรถนะ สีเทาก็คือเป็นสีเฉดเดียวกันทั้งหมดเลย ไม่มีร่องรอยกระดำกระด่างใดๆนะคะสำหรับคันนี้ ไล่มาในส่วนของด้านท้ายรถกันเลยนะคะ ไฟของเขา ไฟท้ายให้ แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับโลโก้ วี แอล นะคะ Nissan almera วี แอล กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ด้านท้ายกระจกตัวนี้เป็นตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไล่มาในส่วนของฝากระโปรงท้ายกันบ้างนะคะ เปิดยาวมาเลย นี่ค่ะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะ ที่กำลังมองหารถอีโก้คาร์ไว้ใช้งานนะคะ สนใจอยากให้ตักดูแลติดต่อหาตักได้โดยตรงเลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ เบอร์นี้เบอร์ตักโทรได้แอดไลน์ได้นะคะตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคะนี่ ซีลเดิมๆ สปอนเมนต์อาร์คเดิมๆนะคะ ช่องระบายอากาศต่างๆนะคะ คันนี้ได้ความเดิมนะ ไมล์ สองหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เน้นประหยัดน้ำมัน ทรงสวยนะคะ ขับง่ายจอดง่ายในเมืองนะคะ เล็กกระทัดรัดคล่องตัวต้องคันนี้เลยนะคะ ตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานไล่กันมาเลยนะคะ ตัวบล็อกไฟไม่เคยถอดไม่มีเคยแกะนะคะ บล็อกเดิมจากโรงงาน ช่องที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวางพอสมควรนะคะ คานเดิมนะคะ คานด้านในสีเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูช่องเก็บสัมภาระด้านล่าง ตัวนี้นะคะไม่ได้ให้ยางอะไหล่มาแล้วนะคะ เป็นตัวชุดปะลมยางฉุกเฉินนะ แอ่งกระทะต่างๆนะคะ สีเฉดเดียวกันทั้งหมดเลยนี่ ซีลทางมะพร้าวขึ้นชัดเจนนะคะ คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุจากด้านหลังอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย เท่านั้นกับตัวท็อป วี แอล ของเรานะคะ Nissan almera นะ นี่ เหลี่ยมสันคมขึ้นชัดเจนนะคะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลย รถยังว่างอยู่นะคะ ตะเข็บต่างๆนะคะ ไม่มีร่องรอยใดๆนะนี่ค่ะ ไม่เคยมีแกะมีขยับไม่มีขันไขนะคะ ซีลเดิมตะเข็บเดิมเบาะเดิมๆจากโรงงานนะคะ มีที่แปลงไฟเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ที่สำคัญนะคะตัวนี้ ให้ออปชันอะไรมาบ้างด้านหน้านะคะ ระบบกุญแจ smart keyless มีมาให้เรียบร้อย แล้วก็ มีคล้ายๆเป็น blind spot นะคะ เตือนเตือนการชนรถจากด้านข้าง ทั้งสองข้างมีมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ กระจกเป็นออโต้ที่คนขับนะคะ กุญแจเขาจะเป็นประมาณนี้ ระบบ smart keyless ของเขานะคะ โครงสร้างต่างๆเดิมจากโรงงานเลยไล่มาเลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นเพจ นี่ค่ะ แผ่นเพจเดิมจากโรงงานบอกเลขเครื่องเลขถังนะคะ ยังอยู่ครบสีเฉดเดียวกันทั้งหมดนะคะ ภายในคุมโทนเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตักดูออปชันข้างในว่ามีอะไรกันบ้างพี่ๆ ขอสตาร์ทกันสักนิดหนึ่งนะคะ โอเค พวงมาลัย multifunction ให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไมล์เพียง สองหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ แล้วก็คอนโซลตรงนี้ตัดด้วยหนังสีเบจหรือว่าสีครีม หน้าจอ touch screen นะคะ กล้องถอยหลัง กล้องรอบคันมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ออปชันใส่มาให้ครบจัดเต็ม ไฟหน้าเป็นออโต้นะคะ แอล อี แอล อี ดี แบบออโต้ให้เรียบร้อย ด้านในก็กว้างขวางนะคะ เกียร์ตรงนี้นะคะ เป็นแป้นเกียร์ มีเกียร์ L ขึ้นโค้งขึ้นเขาสบายๆเลย ตรงนี้แล้วก็ช่องเก็บสัมภาระของเขา อ่า มีตัวเสียบ ยู เอส บี ได้อีกนะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี เหมือนเหมือนจะให้มาเยอะนิดนึงนะคะ ใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ พนักงานประจำนะ เน้นประหยัดน้ำมันขับง่ายจอดง่าย Nissan Almera เป็นอีกหนึ่งคัน คันนี้ราคาไม่แรงเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ออปชันก็ให้มาครบๆแล้วนะคะ ตัวนี้เครื่องเทอร์โบด้วย อัตราเร่งดีนะคะ แล้วก็ออปชันด้านในให้มาคุ้มค่าคุ้มราคานะคะสำหรับราคาที่เป็นมือสองขนาดนี้นะคะ ลดลงมาจากป้ายแดงแล้ว สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวตักพาไปดูโครงสร้างด้านหน้าห้องเครื่องกัน มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ เบนซินขนาด สาม สูบนะคะ เครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบ หนึ่งร้อย แรงม้านั่นเอง เติมน้ำมันอะไรได้บ้างนะคะ แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้เลยนะคะ ตัวโครงสร้างต่างๆ เดี๋ยวตักพาดูนะคะ ตัวนี้นะคะ ห้องเครื่องอาจจะดูมีค่าฝุ่นอะไรนิดนึง เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามารอปรับสภาพนะคะ ตักนำมารีวิวให้พี่ๆเห็นเนี่ยเป็นสภาพรับแรกเข้าเลยนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ นี่ฝากระโปรงสีเฉดเดียวกันทั้งหมดนะคะ ซีลเดิมจากโรงงาน ตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่ครบเลย แล้วก็ตัวนี้ฝากระโปรงเป็นบล็อกลายจากโรงงานนะคะ ถ้ามีทำมายังไงก็ไม่เนียนกริบแบบนี้เนี่ยเห็นไหมคะ ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ ตะเข็บเดิมจิกไปจะเป็นรอยเล็บนะคะ ตัวนี้มีความยืดหยุ่นนะ เดิมจากโรงงานเนี่ยจิกไปแล้วเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นนะคะ ซีลขอบประตูต่างๆนะคะ ตัวนี้ได้บล็อกเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ด้านหน้าไม่มีอุบัติเหตุอย่างแน่นอน การันตีได้เลยนะคะ ไม่มีหัวน็อตขันไขขยับใดๆนะคะสำหรับคันนี้นะพี่ๆนะคะไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะกก็ออกรถได้นะคะ พนักงานประจำค้าขายข้าราชการรัฐวิสาหกิจออกรถได้หมดเลย สนใจติดต่อทักเข้ามาคุยมาสอบถามกันได้นะคะ เบอร์ตักจะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะทางร้านมีตรวจเช็คของเหลวให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แบตเตอรี่ทางร้านเปลี่ยนให้เลยนะคะ ระบบเครื่องระบบเกียร์นะไม่ต้องกังวลนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย คันนี้ไมล์เพียง สองหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นกับ Nissan almera นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ วี แอล นะคะ ตัวเทอร์โบ รถปี สองพันยี่สิบสอง ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย เท่านั้น สนใจติดต่อหาตักได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ หากพี่ๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่ตักนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้ลากันไปที่ Eco Car คันนี้ สวัสดีค่ะ